เพื่อนสมาชิกครับ ในรถ MG5 คันนี้นะฮะผมจะพามาชมขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าลำโพงเสียงกลางตัวนี้นะฮะเราติดตั้งเข้าไปในตำแหน่งเดิม นะครับแต่เสียงไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดชิ้นดนตรีเรามีขั้นตอนและเทคนิคจริงๆเราดูแผงประตูหน้านะครับผมและแผงประตูหลังอ่ะมาชมแผงประตูหน้าก่อนเพื่อนสมาชิกครับนะฮะทีมงาน OverhronSound เพื่อทำการตรวจแผงประตูมาเพื่อสมาชิกเห็นโครงสร้างตรงนี้ฮะ นี่ฮะที่เป็นโลหะเราแค่เสริมแผ่น Damp นะฮะตรงนี้ที่มีช่องโหว่นะครับหรือว่าค่า leak คือการรั่วไหลนะครับหรือว่าเสียงสะท้อนค่า reflection แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเจ้าลำโพงชุดใหม่เขาจะทำงานนะครับมี mid bass จริงๆนะครับแม่ และตรงนี้เพื่อนสมาชิกสังเกตได้เลยนะครับ spacer นะครับ นะฮะเราทำการออกแบบเจ้าตัว spacer ในรถแต่ละรุ่นนะฮะแตกต่างกันไปนะครับผมเพื่อมารองรับเจ้าลำโพงชุดใหม่ลดเสียงที่ตกกระทบบริเวณเบาะก็ดีหรือว่าคอนโซลนะครับเพื่อนสมาชิก และตรงนี้นะฮะทุกๆรีวิวทุกๆคลิปเพื่อนสมาชิกนะฮะจะเห็นอยู่แล้วนะครับลดความสูญเสียเขาเรียก extra link นะครับบริเวณชุดหลังนะครับก็เช่นเดียวกันมาเรามาดูกันยาวๆเลยเพื่อนสมาชิกครับ นี่นะครับโอ้โหนี่เลยนะฮะ นะครับเหมือนแผงประตูหน้าไม่มีผิดนะฮะเราเสริมแผ่น Damp ที่มีคุณภาพที่มีช่องโหว่ตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่าค่า leak คือการรั่วไหลเพื่อนสมาชิกเราไม่ต้องการเพื่อนสมาชิกวาดภาพไปฮะเหมือนเรามีตู้ลำโพงดีๆทีเดียวนะครับเสียงเพราะๆจะไปไหนนะฮะก็อยู่ด้านในสิครับเห็นไหมฮะตรงนี้คือขั้นตอนนะครับแฝงไปด้วยเทคนิคจริงๆ นะครับผมเพื่อนสมาชิกครับรีวิวนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเพลงเพราะๆนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดชิ้นดนตรีผมบอกเลยว่าโดดเด่นมากๆนะครับตามมาฟังด้านในนะครับ ครับ ตามมาฟังกันเลยนะครับผม
Let's take our time tonight, girl. Above us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're Naked, baby. Versace on the floor.
ครับ เพื่อนสมาชิกครับ เพื่อนสมาชิกอยากอัปเกรดระบบเครื่องเสียงกันแล้วใช่ไหมครับ เมื่อสักครู่นี้ฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แม่นะครับ นะฮะเพราะใช่ไหมผมเชื่อได้เลยนะครับ แต่เพื่อนสมาชิกนะฮะยังกังวลอยู่แน่นอนนะครับ ว่าอัปเกรดแล้วนะครับรถเรานะฮะจะเพราะเหมือน MG5 คันนี้หรือเปล่า ไม่ต้องกังวลนะฮะมาร้าน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ มาปรึกษามาคุยกันนะครับ มีห้องลองมีรถ demo นะครับเรามาทดสอบ และเพื่อนสมาชิกจะเข้าใจ character ของเพื่อนสมาชิกอย่างแน่นอน และเป็นราคาที่จับต้องได้นะ เชื่อผมนะครับนะครับสำหรับการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ MG5 คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่แล้วนะครับ ช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เข้าไปสั่นกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อนสมาชิกจะไม่พลาดนะฮะการติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์สวัสดีครับ